มาจ้ะพี่น้องจ้า เยิ้มๆเลยจ้ะ กินเบิ่งจักบาทว่าสิกรอบคือเก่าบ่ค่ะ
อืมพี่น้องคนนะ โอ้โห ต้นตำรับเจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> คำแรก แอกนั้นพี่น้องมากินน้ำกันครับ
ต้นชู่ค่ะพี่น้องคะ กรอบค่ะ
อืม อืม สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดขาหมูทอดกรอบครับผมพี่น้องหมูนี่ผมล้างมาเรียบร้อยครับผม อ่ะพี่น้องครับขาหมูที่ล้างแล้วผมสิพาไปต้มก่อนครับ ใส่เกลือจังน้อยให้หมูกรอบเขามีรสชาตินะครับพี่น้อง ขาหมูนี่ผมสิต้มประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับพี่น้อง ถ้ามันมันเปื่อยหร่อนหรือสุกพอดีผมจะเสียมาทอดครับหรือเอามาอบครับ พี่น้องครับ
ต้มเสร็จแล้ว
อันนี้ต้มเสร็จแล้วผมกรีดครับนี่คือผมกรีดนะกรีดออกอันนึงก็เราก็กรีด
กรีดแบบนี้
กรีดออกครับกรีดอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ดูอันนี้อันนี้ กรีดครับนี่กรีดครับนี่ ผมกรีดเลยผมผมไม่ได้จิ้มเนี่ย นี่พี่น้องนี่
ไม่จิ้มด้วยค่ะอันนี้เบียร์สิบอจิ้มด้วยจ้ะ
ไม่ได้จิ้มเนี่ยครับ
กรีดเฉยๆมันก็ฟูพองแล้วค่ะ
นี่ กรีดครับนี่กรีดอ้อมเลย เหมือนกันทุกอย่าง
ไปแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปอบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
โอเคครับผมเอาลงเลยครับพี่น้อง
ลงมาอบเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เราจะใช้ไฟประมาณ กี่นาทีคะป้า
สี่สิบ
สามสิบหรือสี่สิบนา
สี่สิบ
สามสิบถึงสี่สิบนาทีแล้วแต
แต่เราแต่แต่เราต้องดูด้วยเลย
่ ค่ะสามสิบถึงสี่สิบนาทีแล้วก็สามสิบนาทีนี่พี่น้องเช็คเลยเด้อค่ะถ้ามันกรอบโอเคแล้วก็ ก็ได้เลยเนาะ
นี่ครับ ครับเช็คไปด้วยดูไปด้วยอ่า อันนี้ไฟแรงสุด
ค่ะ ไฟสองร้อยห้าสิบ
อ่าผมจะหมุนมาสี่สิบนาทีนะครับผมจะหมุนมาเอาหมุนมาอ้วน ครับผมเริ่มแล้วครับ
ค่ะอบแล้วสี่สิบนาทีอันนี้รอบนี้เบียร์อบสี่สิบนาทีเป๊ะเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะเดี๋ยวเอาไปทอดต่อจ้า ค่ะ
อย่างนี้
ว้าว บ่ต้องจิ้มเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่คะ มันก็ฟูค่ะ วิธีทำให้ฟูๆไม่ต้องใส่น้ำส้มสายชู ไม่ต้องเอาเกลือ เอาเกลือทาผิวก็ฟูได้ค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้ค่ะ อืม ฟูสวยมากเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่หูสุขคนครับกลับมาพอกันคือเรากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับผม วันนี้ผมกับน้องเบียร์สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินตำซั่วขาหมูทอดกรอบครับพี่น้อง
ค่ะ
เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ
เป็นหยังคะ
กรอบสุดๆนะพี่น้อง
<laughs> กรอบทะลุจอไปเลยจ้ามัน
กรอบทะลุจอคือเก่าได้พี่น้องเดี๋ยวว่าได้พี่น้องเด้อของแสบอยู่กับผู้มาคือเก่าครับพี่น้องพี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้ก็สิมีผักแกมเป็นหลักหอมช
หลักหอมชูู
ผักผักบุ้งครับผมกรอบๆสลัดแล้วก็บักมะละครับพี่น้องแล้วก็น้ำจิ้มน้องเบียร์เฮ็ดเองครับน้ำจิ้ม
นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเหรอ
น้ำจิ้มซีหวาน
อาซีหวานพี่น้องครับก่อนสิไปกินน้ำกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผมโอ้ยพี่น้องฝนตกเบิดมือว่าจะเศร้าเศร้ากับบ่เศร้าหรอกมันก็ลิ่นๆนี่อากาศหนาวแบบนี้พี่น้องเป็นหนาวเลยวันนี้เอาพี่น้องไปแซ่บๆน้ำกันครับผม
หนาว มาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องค่ะ
เอาเบิ้งใส่ซอมมันก็น่ามันนี้
อ่ะ ให้ป๊าป๊าเลย
โอ้ยขอบคุณครับพี่น้องครับวิธีทำบอกเลยครับผมดูไตเย็บโอ้โห
อืม งามๆจ้าพี่น้องจ้า
พี่น้องครับโอ้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนโอ้ยอ้วนกินด้วยกัน
<laughs> อะไร
กรอบนี่กินด้วยกันนี่กรอบ
เอ้ามันก็กรอบทุกอันค่ะ
พี่น้องครับ อืมพี่น้อง
<laughs> ยันเมียบ่ได้กินอันแซ่บ
<laughs> แซ่บหลายพี่น้อง
มาจ้ะพี่น้องจ้า เยิ้มๆเลยจ้ะ กินเบิ่งจักบาทว่าสิกรอบคือเก่าบ่ค่ะ
อืมพี่น้องคนนะโอ้โหต้นตำรับเจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> พี่น้องครับ
แซ่บค่ะ
อืม
อืม
อ่ะพี่น้องเอากับข้าวกับน้ำมากินน้ำกันครับพี่น้อง คำแรก แอกหมานพี่น้องมากินน้ำกันครับ อืม
โดนไหม โทษค่ะ
กินได้เลยครับพี่น้อง
อืม แซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า
พี่น้องครับ
อืม
คือเขาได้พี่น้องอันนี้ กิโลละร้อยสามสิบบาท ค่าส่งห้าสิบบาท
ค่ะ
รวมแล้วเป็นร้อยแปดสิบบาทพี่น้องส่งทั่วไทยครับพี่น้อง เดี๋ยวน้องเบียร์สิทิ้ง ไลน์แอดไปครับผม แล้วก็จะมีวิธีล้างเนาะจะมีวิธีล้างครับเดี๋ยวน้องเบียร์สิลงเป็นคลิป อยู่ใน เพจเก่าเนาะเนาะน้องเบียร์เนาะ เขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับสิลงให้ให้ครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้เลยครับการจัดเก็บนี่ อันนี้แน่นอนครับ โอ้ยแบบเสียบเนี่ยผู้ใดเห็ดเนาะ <laughs>
อืม
ว่าสิใส่ซ่อมบ่ใส่แล้ว
มีทั้งเนื้อมีทั้ง หนังกรอบๆค่ะพี่น้องค่ะ
แล้วแต่ชอบนะครับเด้อขาหมูยูโรตัสคือเราครับ แล้วจะชอบชิ้นใหญ่ชิ้นโตพี่น้องเนาะ อืม อืม ชอบ
อืม
พี่น้องถามมาว่าหยาบบ่ บ่หยาบพี่น้อง
อันไหนคะ
อืม
กรอบค่ะพี่น้องคะ ว้าว
อืม หนาว
เอา ล่มค่ะพี่น้องคะฝนอยู่กาฬสินธุ์สามมื้อสามคืนค่ะพี่น้องคะ นี่ ลมแห้งได้เมื่อกี้นะลิ้นมาถึงวังเบียร์เลยไหมจนเขามาข้างใน
หน้าบ้านทุแล้วทุอีกพี่น้อง
ขนาดเฮ็ดยืนออกไปบักร้ายเนาะ
อืม
ยัง ลมมันแห้งค่ะ
อืม ล้างเองสะอาดเองกินเบิดพี่น้องอืม อืมหวานอยู่นะ
อะไรคะ
อืมเคี้ยวดูดีๆหวานอยู่นะวันเนี้ยอืม เส้นก็เส้นนมจีนตำหมี่คือเก่าพี่น้องครับ
อืม
อืม
มาเด้อปังปอน
อืม
ปังปอนชาแนล ตำหมี่หิวข้าว เส้นตำหมี่คือเก่าจ้ะ อืม อืม
สองกิโลสมมติมันเนี่ย อืม
หมูกรอบมันนี่สองกิโลแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
อืม อืมพี่น้องติดตัวเลย <laughs> ติดตัวเลยพี่น้อง
สูตรนี้บ่ต้องบ่ต้องจิ้ม
<laughs>
บ่ต้อง ใส่น้ำส้มสายชูบ่ต้องทาเกลือค่ะพี่น้องคะ แค่บังบังบังมันก็สิฟู อืม
ครับ
อืม แซ่บค่ะ
ครับ
กินยำได้ก็แซ่บยำนั้นค่ะพี่น้องค่ะ
ให้เบื่อบ่เบื่อเลยพี่น้อง
เบื่อ
อืม ครับ เลาะเลย
ต้นชู่ค่ะพี่น้องคะ กรอบค่ะ
อืม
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 แซ่บ
หลังได้ดีพี่น้องกินในเบื้องเรา มันจะเปื่อยแต่แต่เปลือกไอ้กาบมันเนี่ยครับพี่น้องเราออกกันเป็นเสียว
มันก็ต้องมีบ้างค่ะ
อืม
ผักเราส่งออนไลน์บ่แม่นว่าขุดออกมาจากต้นแล้วเอาไปส่งหน้าบ้าน ขนาดถ้าไปซื้อผักอยู่ตลาดยังมีซ้ำยังมีอิหยังเลยค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
ของเบียร์ก็ซ้ำคือกันค่ะ เบียร์ก็เอามาลีออกจ้ะพี่น้องค่ะ ส่งมาจากภาคเหนือพู้นเนาะ
รีออกเอา
กว่าสิฮอดตั้งสองสามมื้อ มันเป็นธรรมดาค่ะที่ผักมันสิมีซ้ำแหน่ แต่มันไม่ได้ว่าเน่าเสียจนกินไม่ได้
พูดแต่สวยนะสวยบอกว่างามอีกเลยพี่น้องงามเลยอ่ะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ผู้ใดสั่งช่วงนี้สิได้ต้นนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
บางช่วงก็ขายบ่ได้เนาะ
สิได้กินต้น บางช่วงบ่มีต้นเด้อค่ะพี่น้อง อันรากหอม <laughs> ปูมา รากหอมชูค่ะพี่น้องคะ
อืม
ผู้ใดสั่งตอนนี้ก็สิได้ต้นไปนำค่ะ เพราะว่ามันสิมีแค่บางช่วงเด้อค่ะพี่น้องคะ บางช่วงก็สิได้แต่ราก แต่ว่าถ้า ถ้าสั่งช่วงนี้สิได้ต้นนำค่ะพี่น้อง แปลงนี้สิมา เอ แปลงอันรากนี้สิมี มีต้นให้นำค่ะ
อืม
แต่ว่าช่วงก่อนก่อนนั้นสิบ่ได้ค่ะ สิได้แต่ราก มันแล้วแต่แปลงที่เพิ่น เพิ่นเอาไอ้ตัดออกมานะคะพี่น้อง หืม อืม
อืมอืม
แบบ
อืม
หืม
อ่าอืม
<laughs> อัน
อืมพี่น้องครับช่ำๆเลยพี่น้องบ่ได้แห้งเลยครับ
อืม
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 อืมครับ
อืมอืมแซ่บค่ะคุณนะพี่น้องจ้าหลอนเลยเด้อค่ะเนี่ย
อืม
กินง่ายจ้ะ
อันนี้มันกรอบนอกนุ่มในครับ
อืม
แซ่บไปเลย
<laughs> ฉ่ำ
สุดยอดจริงๆเลย บ้านพี่น้องฟังไหนเนาะครับทางไหนตกเนี่ยครับฝน ดูแลสุขภาพด้วยเด้อครับอากาศมันเปลี่ยนแปลงครับ
อืม คึม
อืม เสียงมันดูด
สะใจ
แซ่บเข้ากันครับกับตำซั่ว เนาะ
แม่นค่ะ
ตำซั่วขาหมูทอดกรอบเนี่ยเข้ากันครับครับ อืม
อ่า
<laughs> กรอบกรอบทุกอย่าง กรอบทุกอย่างพี่น้อง กับข้าวกับน้ำมากินน้ำกันนะครับ เอามาบอกนัวหัวหมวนกันครับพี่น้องมียังถามถามเลยนะครับ
อืม เรียกว่าสิ ขายของพี่น้องสามมื้อแล้วจ้ะบ่ได้ขายฝนมันตกแหม
พายุเขาเนาะ
แม่นค่ะ พายุเข้าค่ะ
กินไปตั้งแต่ก็คือจะเป็นมันๆเนาะ ปลาคอนทั่ว รสชาติคือออกมันๆเนาะ อืม เกลือเปล่า
<laughs> อืม สับหืม เสียงฟ้าฮ้องบ่ อาเมฆ
จังหวะ
โอ้ยเหมือน อึมครึมคัก จนหนาวค่ะพี่น้องจนอากาศจนแบบจนเย็นนะไหม
อืม
ปกติเราจะไม่เอาส่วนนี้มาเลยนะ
อืม
อยากลองกินนะนะว่า ว่ามันจะเป็นยังไง
อร่อยไหม
เอ็นไง เขาไม่ชอบเนื้อ
กินมันเยอะ
อืม
ตัวนี้เอ็นเอ็มจะเยอะป้าป้าเลยไม่เอา
แต่ว่า แต่ว่ามันก็กรอบดีนะ
อืม
อร่อยดี แต่มันชิ้นน้อยอ่ะ
มันจะไม่ฉ่ำ
แมน บ่ค่อยฉ่ำ
อืม มันไม่ค่อยฉ่ำนะ
อืม
กรอบ กรอบดี
ครับ
ลองแสบเนาะเห็น
อืม
เห็นได้กินนะพี่น้องเนาะ
อืม
ห้องฝนตกพนละคิดว่า ลงเฟซว่า ผู้ใดได้อึ้งมาขายในเด้อมิดจัดพี่น้องมื้อเช้ามา
<laughs> ผู้ใดเดี๋ยวอึ้งเขาก็เอาเก็บไป ไปกินเองกับน้องพี่น้องเนาะของแซ่บ
ผมอยากกินแห้งๆฝนตกเบิดคืนพี่น้อง ฝันหนเห็นอึ่ง <laughs> อยากกินแห้งหลาย เอ็งแม่ไข่ๆตัวใหญ่ๆ กินเดือแหลกไปติดใจพี่น้องเอ้ยเป็นความเขาว่า
อืม
ติดใจเลยผม
แบบนี้อ่ะ ไม่ค่อยดีกระดูกมันจะใหญ่แล้วก็เนื้อมันเล็ก
อืม
ตอนหน่อยบ่บ่หนาบ่หนาเอามาเฮ็ดเนาะ ว่าบ่เนี่ย ถ้าสิเอาเอาแบบนี้
อืม
เนื้อหลายกระดูกหน่อย
มาถึงเลือกเอาไง
อืม
เราต้องเลือกดีๆ
อยากลองดูไง
<laughs> เขาจะเสียมาเบิด
หืม
เขาจะเสียมาเบิด
อืม
พี่น้องว่า ตอนปลาเสียงบ่มีนะ
อืม
โอ้ยคนมักบอกบริบอกคือดัดเนาะ โอ้ยพี่น้องมันสิเต็มมันสิทะลักออกมาเลย อย่าบอกกับพี่น้องนะครับ บอกว่าอะไรมันโอ้ยจน จนศูนย์ให้ตัวเองนะ
อะไรนะอะไรนะ
จนศูนย์ให้ตัวเองนะพี่น้อง
จนศูนย์ให้ตัวเองว่าซ้ำ
อืมจนศูนย์ให้จนศูนย์ให้ตัวเองอ่ะ โอเคเพชรนะ
กินไปสองชิ้นแล้วเนี่ยบอกใจหนึ่ง
อืม
อืม
ลองแสบอยู่กับผมหมัก
อยากอยากมีว่าอิ่ม บุย
กินข้าวใหญ่ไปเลย แขวมันถือกล้วย เท่าแล้ว
เท่าแล้ว
ตัวนี้ครับพี่น้อง อย่าว่าผมบอกบ่มวนนะพี่น้องครับ กินหลายคำเนี่ยกินคำเนี่ยไปเลยแขวมันถือกล้วย
ทุกวันเนี่ยนะ
พี่น้องเพิ่นเพิ่นถึงคำเป็นมาบอกเลยว่ากล้วยเป็นอย่าง
แปลว่าอย่าง
แขวกล้วยภาษาบ้านเฮาว่าแขวโยกมันพี่น้องเขามันสิโยก
บอก
เออผู้เฒ่าสมัยก่อนว่า ด้วยมันแขวมันกล้วยเดินมา
ทุกวันเนี่ยนะ แซ่บบักคักค่ะ
ไม่ได้ถือว่าแซ่บบักคัก แซ่บอีหรอ แซ่บข้างนอกกันเรือ
แม่ แซ่บอีหลีอีหลอแซ่บกระดอกกระเดีย
อืม เดี๋ยวมันในตี ตีละคักหลวด
<laughs> กินก่อนหมู่แล้วจ้าแม่ ค่ะ
อ่ะพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะพี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังเราครับเนาะถ้ามากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์นี่เลยครับผม กราบขอโทษขออภัยครับในการกินบทสุภาพหรือว่าบ่มวนหรือว่าบ่ถูกต้องนะครับสำหรับคำว่าแขวข้วยนี่ทีนี้พี่น้องบริดาไผเด้อพี่น้องต้องกราบขอโทษอีกครับ เคยแขวข้วยภาษาอีสานสมัยผู้เฒ่าเลย แขวโยกฟันโยกนะพี่น้อง อย่าเข้าใจผิดนะครับพี่น้อง <laughs> ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ความเสียไปซ้ำนี่พี่น้องคลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ